ซอจอยบอกของจริงมาแล้ว <laughs> นี่แหละผมจะตุยก็ตรงนี้แหละครับของจริงแล้ว
สู้ไปค่ะ คุณเจ
ขอบคุณคุณบีบีครับสู้ไปค่ะคุณเจขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม คุณบีบีแวะมารอบสองหรือเปล่า ไปเกาะเบาะไปเกาะเบาะพิมพ์เขาไม่ได้ยินหรอก <laughs> โอเคมาลองต่อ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  นี่แค่ห้องที่หนึ่งนะเนี่ยผมเติมพรให้1 เดือนคุณจอยไปเกาะเบาะจริงอะ <laughs> คุณจอยไปโหลดจริงอะ <laughs> เฮ้ยคนดูหายไปแล้วอะ <laughs> ไปโหลดใช่ป่ะ <laughs> งั้นผมยังไม่ลงนะทีมบนเป็นผักเหมือนเดิมนะแต่ว่าใช้เยหลันแล้วก็ปู่แล้วก็ น้องผักเหมือนเดิมทีนี้ทีมที่สอง ก็เปลี่ยน เป็นอย่างนี้ สงสัยจะมีคนบิดแล้วงานนี้จริงอ่ะเดี๋ยวไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นหรอกครับป่าเดี๋ยวรอป่าว่าให้รอก่อนเดี๋ยวค่อยไป <laughs> อ่ะคุณจอยมาแล้วทีนี้ก็เหลือแค่คุณจอยเข้า Discord <laughs> คุณจอยว่าอ้าวผ่านแล้ว เหลืออีก2ห้องครับคุณจอย <laughs> ยังไม่ผ่านเลย ยังไม่ผ่านเลยครับผมรอคุณจอยอยู่ที่ท่าน้ำนะครับ
手元に葉があるのなら、拙者が草ぶ
<laughs> โอเคคุณจอยมาแล้ว
ได้ยินไหมอ่ะ
โอ้ยได้ยินครับผมได้ยินแล้ว
雨降る風の中、
ได้ยินแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับคุณจอยได้ยินผมนะ
ふるさと、拙者と故郷のつながりは、
ห้องอยู่ ได้ยินค่ะ
โอเค
もう。
อ่ะมาต่อ
แต่ว่ามันจะต้องเสียงมันจะดีเลยนะเพราะว่า มันต้องเปิดในมือถือแล้วก็เปิดใน iPad อ่ะ
ตอนนี้คุณจอยเบาเสียงใน
อืม
iPad ก่อน
อืม
อ่ะโอเคครับมาป่าเขากลัวว่าคุณจอยจะบิด
โอ้ไม่ได้พรดวงจันทร์ป่าเบี้ยวนะบีบ
<laughs>
手元に葉があるのなら、
คอเลยบอกเลย
拙者
ตกลงคุณจอยนี่ป่าเขายังไม่ได้เติมให้นะครับ
ไม่รู้แล้วว่าคนเราต้องมีสัจจะนะป่า
<laughs> ผมว่าผมไม่ลงต่อแล้วได้ป่ะผมนั่งคุยกับคุณจอยบนป่าดีกว่า
เออไม่เอาลง
<laughs> ทีนี้ห้องสองจะเป็นแนวไหนครับคุณจอยมาไหนๆก็มาเกาะเบาะแล้วเดี๋ยวผมสร้างช่วงเกาะเบาะดีกว่า
เราว่าทีมคุณเจนั่นแหละลุยไปก่อน
อ่ะครับผมก็คือตอนนี้ผมเปลี่ยนนะผมเปลี่ยนเอาเยหลันมาห้องบนแล้วนะแบบที่ป่าบอก
これほど美しき景色、
มันต้องมีตัวยิงไอ้น้องลูนคอไก่อ่ะ
おのずと旅がしたくなるものである。
คุณเจผมตามไม่ทัน ตอนนี้มันกลายเป็นช่วงเกาะเบาะแล้วครับคุณพอยตี้ตอนแรกคุณจอยเขาก็จะไม่โหลดอยู่แหละทีนี้ก็เหลือแค่ป่าแหละป่าต้องเข้ามาแล้วแหละจังหวะเนี้ย เดี๋ยวผมฟัง
ป่ามาพูดเลย
ใช่ใช่ใช่
มาเลย
ป่าเข้ามาเลยครับผมเดี๋ยวผมจะได้ตั้งใจฟังไงผมจะเล่นอย่างเดียวผมก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วไงเพราะว่าเวลาลงอาบิสผมตั้งใจไงตื่นเต้นได้ยินเสียงคุณจอยครั้งแรกตื่นเต้นจัง เหมือนผมได้ยินเสียงป่าครั้งแรก นุ่มลึกรอบาดใจ คุณเพตตี้อยากพูดแต่ว่ามันดึกไม่ดึกนะครับผมยังไม่เที่ยงคืนเลยเหลือต้อง7 นาทีเอ้ยป่าบิดคุณจอยป่าบิดครับผมป่าบอกให้ต่อป่าไม่เข้าไม่ได้ครับผม
โอ้ย ลุงเข้ามาเร็วเดี๋ยวนี้เร็ว
โอ้ย น้ำเสียงตอนที่เรียกผมว่าลุงก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ป่าบอกผมโกหกไม่เนียนผมโกหกไม่เนียนเลยผมจำได้หมดเลยทุกกิริยาบถใช่ไหมเออผมจำได้เลยตอนนั้นป่าทำอะไรอยู่บ้างอะ
手元に葉があるのなら。
ตอนนี้ที่บ้านคุณจอยเป็นไงบ้างครับอากาศโอเคไหมครับ
โอ้ มัน มันเรียกอะไรเรียกว่ามันระอุมากอะมันเหงื่อแตกมากเลยอะ
雨降る風の中、
อืม
ふるさとを思う。
คือมันมีแมววิ่งไปชนท่อแอร์แล้วก็เปิดแอร์ไม่ได้เพราะว่า
拙者と故郷のつながりは、もうこの刀のみでござる。
อีสารความเย็นมันระเหยไปกับไอ้ตรงท่อที่แมวชนแตกอะค่ะ
โอ้โหแมวชนท่อแอร์แตกเหรอ
แมวตัวใหญ่มากแมวหนัก5 กิโล
โอ้โหอันนี้คือคุณจอยเลี้ยงใช่ไหมครับ
แมวข้างบ้านค่ะ
โอ้โหแมวข้างบ้านหนัก5 กิโลแอร์ผมก็เสีย ก็คือช่างคนเก่าอ่ะ เขามาทำให้ไม่ค่อยโอเคบ้านผมอยู่ติดทะเลด้วยครับมันเป็นแบบนี้คือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่มันจะเป็นพอดแคสต์แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ไปลงอบิสเถอะ
โอเคมา
やあ、はびこりなさい。知識をあなたにも。
見切りました。
難攻不落。
やっよっかかれたはっほ糸よ工作せよ。
เหมือนกันมันจะ delay เหมือนกันนะ
痛くしちゃうかも。
ครับผม
ふっ。と。さ。よ。せ。はびこりなさい。
岩山八九。
裁きの雷。痛がっちゃ嫌よ。
โอ้โหไม่พอได้ไงอ่ะ
や、どの目が出るかしら。
覚えたわよ。は。ふ。や、せ。痛くしちゃうかも。と。や、せ、と、せ、た、は、た、や、よ。
อ๋อมันจะบินโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
急がなくてもいいのよ。
โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
よっ。
โอเค เมื่อกี้ผมได้ไป กี่นาทีครับคุณจอยผมไม่ทันสังเกต
ก็ไม่เป็นไรมั้งเดี๋ยวกดรันมันก็ขึ้นเวลาอยู่ดี
โอเคครับผมอย่าเพิ่งบีบคอผมนะใจเย็นๆนะ
全力攻撃だ。
風を知れ。雲がく借りなく時。
師匠の技を食らいなさい。
歌よ錦となれ。雨描きがたしこの剣は。
どうよ。へっ、くらえ。みんながそばにいてくれるわ。
風の赴くままに。ほれ。もみちばを散らまく惜しみ。風。
熱々でしょ。いや、それ話が通じないなら。
股間奥義。
全力攻撃だ。
風の行く先を。風の雲の行くごと。
助けて。
เฮ้ย
คุณพลอยงอนปะวะ
<laughs>
師匠の技を食らいなさい。
เออพักนี้เข้ามาแป๊บเดียวเองครับ
みんなは俺が守る。
อุ้ย
ถ้าห่วงคุณเจงนี้เราไปก่อนนะ
風を知れ。
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับคุณจอยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
散らまく惜しみ。
この件はわかるかい？歌よ錦となれ。
โอ้ยผ่านเห็นไหมพอมีคุณจอยมาเกาะเบาะเห็นไหมผมผ่านเลย
อะ ช่วยอะไรเลย
<laughs> คุณจอยบอกผมว่าต้องยิงธนูนะต้องยิงไปที่เครื่องนี้นะแล้วก็ต้องตีแบบนี้ <laughs> ทีนี้ห้องนี้มีอะไรแนะนำครับ
ห้องนี้มันเป็นข้างบนมันเป็นไอ้น้องสร้อยคอยูกิใช่ไหม
อืมครับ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 
ไอ้น้องสามเหลี่ยมอ่ะ
ครับครับ
ก็แปะไม้มันก่อนค่ะแปะไม้เวลามันทริคก็คือว่าไอ้น้องตัวเนี้ยเวลามันแปะไม้ถ้าเกิดมันแวบหายจากคุณเจอ่ะมันจะไปโผล่ข้างหลังเราตลอดให้กลับหลังหันแล้ววิ่งไปหามันเลย
อืมเดี๋ยวนะถ้างั้นต้อง
แล้วพยายามแปะไม้กับไฟฟ้าแค่นี้แหละเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
逃げ道はあります。
はびこりなさい。
難攻不落。
ได้ยินไหมอ่ะ
ครับผมได้ยินครับคุณจอยได้ยินผมไหม
痛くしちゃうかも。
ได้ยินค่ะโอเคโอเคอย่างนี้แหละเราปิดใน
โอเค
YouTube ไปแล้วนะ
ครับผม
や、覚えたわよ。
เหมือนผมจะลืมกดอันติ
これこそが知恵の伝道。
かかれ。と。どの目が出るかしら。
裁きの雷。
はびこりなさい。
โล่หมด
ครับ
痛くしちゃう。
岩山八九。
逃げ道はありません。痛がっちゃいない。糸よ、工作せよ。
มันอยู่ตรงนู้น
อ๋อ อ๋อทีนี้ผมเข้าใจแล้วผม get แล้วผม get แล้ว <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งบีบคอผม
はびこりなさい。
เออ
捕まえた。
覚えたわよ。
โอเค โอเคทีนี้ผม get แล้วผม get แล้วครับคุณจอยโอเค
เราว่าทัน
ทันเนาะ
熱々でしょ。
くらえ。みんながそばにいてくれるわ。
風を知れ。雲がく借りなく時。
話が通じないなら。
股間奥義。
อุ้ย
みんなは俺が守る。
風を知れ。風の歌。雲の行くごと。風の赴く。
ルオパー、火を吹け。
歌よ錦となれ。
くらえ。全力攻撃だ。燃えろ。
雲がく借りなく時。風を知れ。
料理の時間だよ。
よし、みんながそばにいてくれるわ。
風の赴くままに。はっ。ふっ。また。風の歌。
ทันค่ะใจเย็น
雲の行くごと。
師匠の技を食らいなさい。
あゆるここの剣わかるかい？
ๆเหลือด้วย
みんなは俺が守る。
風よ。
เชโยเชโยดีใจดีใจดีใจ
จบ คราวนี้เราจะทวงป่าละป่าโอนมาเดี๋ยวนี้
<laughs> เอ้ยดีใจดีใจขอบคุณคุณจอยครับผมที่มาเกาะเบาะผมว่าต้องมีช่วงนี้บ่อยๆแหละ อืม
คราวหน้าก็ป่าละกัน
<laughs> เอาป๋าว่าไงครับป๋าต้องมาแล้วนะคุณจอยมาแล้วว่า แล้วป๋าอย่าลืมล่ะมีของคุณจอย1 เดือนแล้วก็มีของผมอีก1 เดือนด้วยใช่ป่ะ
งั้นเราไปแล้วนะไปดูใน YouTube แล้วนะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากๆนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม คุณจอยมีอะไรอยากฝากถึงป่าไหมครับ
ふふ。
ไม่มี
ไม่มี <laughs> ไม่มีนอกจากอะไร
นอกจากพรดวงจันทร์หนึ่งเดือนค่ะ
ใช่ ป๋าต้องจัดแล้วครับป๋า จัดแล้ว อย่าลืมของผมด้วยนะ1 เดือน <laughs> เด็กเกาะเบาะทรงพลังใช่ครับผมเป็นเด็กเกาะเบาะทรงพลังแล้วก็เป็นแชททรงพลังขอบคุณคุณจอยอีกครั้งครับผม คุณจอยเข้าเกมเช็คได้เลยครับโอ้โหป่าโอนไวจริงๆเมื่อวานก็โดเนทโหดวันนี้ก็โอนไวกราบขอบพระคุณป่าของพวกเรา ได้รับแล้วเหรอโอ้โหไวมากโถนายน่ะดึงเวลาไม่เป็นเลย ผมบอกแล้วให้ป่าเข้ามาผมบอกแล้วครับผมให้ป่าเข้ามา <laughs> ไม่ใช่ผมดึงเวลาไม่เป็นเพราะว่าคุณจอยจะออกแล้วว่า <laughs> ป่าอะ <laughs>